สวัสดีค่ะวันนี้ชุมชนวัฒนธรรมไทลื้อบ้านหยวนจะนำทุกท่านเข้าสัมผัสเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชนเกี่ยวกับความเชื่อหลังความตายค่ะในวันนี้เราจะได้เชิญทุกท่านเข้ามาดูว่า ความเชื่อหลังความตายที่เราจะทำในวันนี้ก็คือถ้าเมื่อมีคนเสียชีวิตหรือว่ามีการตั้งธรรมเทศมหาชาติเพื่อจะอุทิศ บุญกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตนั้นเราจะต้องมีการทำหอผ้าหรือเรียกว่ามณฑปหรือปราสาทนะคะของคนไทลื้อก็จะมาเลือกตัดไม้ก่อนนะคะซึ่งถ้าทางเจ้าภาพคนที่ เขาจะเป็นเจ้าภาพในการทำหอผ้านั้นเขาจะมีไม้ไผ่เป็นของเขาเองในสวนเขาเองเขาก็จะให้มาตัดได้เลยแต่ในกรณีที่เจ้าภาพไม่มีไม้ไผ่เราก็จะไปขอไม้ของในชุมชนซึ่ง คนที่มีต้นไผ่อยู่เขาก็ยินดีที่จะบริจาคทำบุญร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาดูการเลือกตัดไม้ซึ่งไทลื้อเรียกว่าไม้สางของซึ่งในการเลือกไม้สางของนั้นนะคะก็จะสังเกตเห็นได้ชัดๆนะคะว่าไม้จะมีสีมนๆก็คือ ออกสีขาวๆเทาๆแปลว่าไม้ยังไม่ค่อยแก่ก็จะเลือกไม้เล่มที่สวยเล่มที่แก่คือผิวมันจะตึงเรียบแล้วก็ไม้จะออกสีเหลืองๆซึ่งเขาจะมีการเลือกถ้าทำโครงสร้างก็จะใช้ไม้ที่ค่อนข้างจะเล่มใหญ่เล่มตรงเล่มสวยนะคะและส่วนประกอบอื่นๆที่จะทำก็จะเลือกไม้ที่ต่างชนิดไปนะคะเช่นไม้ซางไม้ซางดำนะคะเขาก็จะมีอยู่นะคะหรือ ไม้ซางอย่างอื่นนะคะซึ่งตรงนี้ในไม้ซางของนั้นช่างเขาจะมาเลือกแล้วก็ตัดก่อนหนึ่งวันนะคะเพื่อที่จะไปทำหอผ้า
สวัสดีเจ้าป่องแปงซุปตาโมเดลเจ้า
ครับผมผมฮาดคุงซุปตาโมเดลครับผม
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาแอลที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเจ้า
ครับผมเฮามาดูการเปิดกิจกรรมการลงพื้นที่ทางวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทลื้ออำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ
และในวันนี้นะเจ้าเราจะมีกิจกรรมมากมายเลยเจ้า อาทิเช่นนะคะ การทำหอผ้านะคะ หรือปราสาทผ้าขาวของชาวไทลื้อเจ้า
ครับผมการทำห่อผ้าขาวหรือปราสาทนะครับหรือเขาฮ้องอย่างว่ามณฑป
มณฑปใจค่ะ
นะครับ ซึ่งวันนี้ เฮาอยู่ที่ไหนกันครับน้องป๋อง
ตอนนี้นะเจ้าเฮาอยู่ที่คุ้มพ่อเฒ่าพรหมชัยสมฤทธิ์เจ้าหรือว่าทุกคนจะฮ้องว่าบ้านป้าขจรอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่บ้าน
อยู่บ้านยวนหมู่สาม
ใจค่ะ อยู่ในบ้านยวนหมู่สามเจ้า
นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมมากมายเลย ซึ่งว่าตอนเช้าช่วงเช้าเรามีเสวนาทางไทลื้อกันนะครับผม
ใจค่ะ ในหัวข้อนะเจ้าภูมิปัญญาการทำห่อผ้าไทลื้อเจ้า
ดูตรงนี้หน่อยโอ้ย
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าปอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ ปอเจ้า ตอนนี้เขาย่างอย่างอยู่นะเจ้าปอ
เออแป้งสีขึ้นได้อยู่สีขึ้นได้อยู่
อ๋อสีคันได
แปงแปงซี่คันได
แป่งซี่คันไดนะเจ้า
อ่าสีขึ้นได้
อืมมันต้องย่าง
ป้อป้อชื่ออย่างนะครับ
ปอประดิษฐ์สีจันทร์
บอกที่สีจันทร์เจ้า
ป้อประดิษฐ์ศรีจันทร์ป้อเป็นอ่า
เป็นศาลาอยู่บ้านอย่างนะเจ้า
เป็นศาลาอยู่บ้านอย่างนะครับ
บาทาดหมู่หนึ่งนี่
บ้านธาตุหมู่หนึ่ง
บ้านธาตุซบแหวนหมู่หนึ่ง
ใจค่ะบ้านธาตุแหวนหมู่หนึ่งนะเจ้า
ครับผม โอ้ตอนนี้
ปอเจ้าอันนี้บันไดเขาต้องย่างกี่อันนะเจ้า
บันไดอันเดียวอันเดียว
กี่ขั้น อันเดียว
สีขันสีขันลุก
อ่า เจ้าเขาต้องย่างเฉพาะแล้วเขามีการคัดตัวนะเจ้าเนาะเห็นเปิ้นคัดตัวนะค่ะ
อืมตอนนี้
สวยงามมาก
ดูนี่ครับ มีการคัด
เออ
เจ้า
อันนี้คือบันไดสี่ขั้นนะครับผม
เจ้า
ในการทำมณฑปมณฑป
อืมมีสี
อ
เปิ้นจะวัดสีด้วยนะคุณ
ืม
เจ้าเนี่ยนะเจ้า
เต้าไผ่วินีแป้งสีขันนี่แหละ
อืม
อ่าแปดสี่ขั้นเนาะเจ้าเนาะ อื
ครับผม
ม
ถ้าเป็นของคนลื้อจะเป็นเซต
เจ้า เจ้าเป็นของคนลือ
ถ้าเป็นถ้าเป็นของผีนี่จะเป็นกู่
เจ้าอ๋อ
สี่กู่
นี่เป็นเศษนะคะนี่เป็นของเนี่ยจ้าคุณปอนี่มันคืออะไรอย่างนี้น้องกำลังเห็นเพิ่งเห็นนี้
เอาเลือกว่าเอาไต
เอาได้หมดเลยเจ้าปอขา
ฮะ
เออเอาลือก็ได้
เอาลื้อเลยเอาเลือกได้
เจ้า
เปิ้นห้องว่าแฉลกใส่มะเปล่าใส่ใจมนดก
สแล
อืม
แฉลกมะเปล่า
ใส่เลยเปล่าๆจะเป็นผู้ผู้
สแลกมาเป้า
นะเจ้า โอ้ปอสวัสดีค่ะปอทีม
ป้อสวัสดีคร
อ่าสวัสัดี
บ
รอเจ้าปอ
ครับ
อันนี้นะคืออย่างนะเจ้าปอนี่
อันนี้คือแผงข้างครับ ยาวสองเมตรสี่สิบ
แผงข้าง เจ้าปอ อันนี้เป็นแง่อย่างนะค่ะอันมันคืออย่างนะเจ้า
อันนี้เปิดแปลงหลังคาตะบุญมัน
อ๋อ หลังคาบน
ราคาคือยอดยอดสุดมันก็ครับ
ยอดซื้อของมนโดบนะเจ้า
ยอดสุดของมณฑปนะครับ
เลยเลยค่ะ อืม บ้านสวยมากเลยนะเจ้า นะคะ มาดูนี่นะเจ้า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว สวัสดีเจ้า แม่สวัสดีเจ้า อืมแต่งตัวสวยงามกันมากเลยเจ้า เจ้า แม่เจ้า อ่า ตอนนี้เป็นง่ายอย่างพงนะเจ้า งานข้างบน
ขอดคายเจ้าขอดคายก็คือ
อืมเป็นห้องว่าคอดคาย
อ่าเอาได้มาทำตัวนี้ก็คือประมาณว่าเหมือนเป็นม่าน
เจ้า
อ่าเป็นม่านเป็นเพื่อที่จะไปอ่าล้อมรอบที่อ่าหลังจากที่มันมี หลังคาขึ้นมาของหอผ้านะเจ้าเป็นส่วนหนึ่งก็คือ
เจ้า
อันนั้นหนึ่งตกแต่งได้เหมือนเป็นม่านค่ะเหมือนเป็นม่านเอาไปตัดกับผ้าขาวค่ะ
ตกแต่งได้ เหมือนเป็นบ้านเป็นม่าน เจ้า
สมัยนี้เฮาเฮาหันเป็นโฟมมันก็ครับ
เจ้า
โอ้
แต่สมัยก่อนผมอยากรู้ว่าเปิ้นใจนี่หยังเปิ้นใจไอ้หยังเนี้ย
เป็นใจ เป็นใจอย่างเนี้ยตรงเนี้ยเจ้า
เปิ้นเอาไม้ปอมาเรามาถากถากไม้
ครับ
อ๋อไหมป้อสีขาว
ปอนี่ที่ เออที่เปิ้นเอาฝันจึกเนี่ย
เจ้า
ที่เห็นนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ หอผ้าขาวนะครับที่พ่อแม่พี่น้องจากไทลื้อทั้งสี่หมู่บ้านช่วยกัน
ห่อผ้าขาวนะคะ ใจค่ะใจค่ะแล้วก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะเจ้าวันนี้เราเราเห็นเกี่ยวกับเรื่องของความความสามัคคีนะเจ้าความสามัคคีในการทำนะคะวันนี้เรามาทั้งหมดเราได้เจอศาลานะคะศาลาทั้งสาวกว่าคนนะเจ้ามาช่วยกันทำห่อผ้าขาวนะเจ้าห่อผ้าขาวของเรานะเจ้าเป็นของของไทลื้อนะเจ้าเพื่ออุทิศไปให้กับคนที่เอ่อ
ล่วงลับไปแล้ว
ล่วงลับไปแล้วนะเจ้าที่มีอายุนะเจ้าแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับผมอีกส่วนหนึ่งเขาได้เห็นความสมัครสามัคคีกันนะครับภายในชุมชนคือ
เจ้าในกลุ่ม ใจค่ะ
มีความเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือในการทำหอผ้าขาวเนี่ย ขั้นตอนบ่ว่าจะเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับสิ่งที่เคยหันสิ่งที่บ่เคยหันเราก็มาเห็นในวันนี้หมดเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นการสืบสานสืบสายลายวัฒนธรรมในการทำหอผ้าขาวจะได้ก็ขอให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อไปนะครับผม
เจ้า เห็นวันนี้ เจ้า ใจค่ะ ใจเลยเจ้า เราอยากให้มาแอ่วเนาะอยากให้มาแอ่วเชียงคำบ้านเรานะเจ้าแอ่วเชียงคำนะเจ้าแล้วก็อีกสุดท้ายแล้วก็ของเราก็ขอฝากเนาะขอฝากเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมนะคะอยากให้มีการสืบทอดสืบต่อกันไปนะเจ้าเกี่ยวกับการทำห่อผ้าขาวนะคะห่อผ้าขาวของเรานะเจ้าจะได้ก็ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้านะครับ